ค่ะวันนี้แม่เอาพามาดูลูกเป็ด นะคะอยู่กับแม่เอานะคะในช่อง Jolly Roger Farm ไปดูลูกเป็ดกันเลยค่ะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ หลังจากเมื่อวานมีฝนตกเนาะก็เย็นขึ้นมานิดนึงแต่ว่าตอนนี้ วันนี้ก็ ร้อนเช่นเคยเนาะเข้าหน้าแล้งหน้าร้อน ก็เลยวันนี้มี ลูกเป็ดใหม่นะคะก็เลยพาทุกคนมาดูนะคะ แม่เขาก็ให้ความอบอุ่นอยู่เนาะ เพิ่งจะออกจากไข่นะคะ นี่เห็นไหม ลูกเป็นสีเทาได้ยังไงเนี่ยแม่ขาวอ่ะ โอ้โห เห็นไหมคะนี่ เพิ่งจะออกจากไข่ มีแม่สองตัวนะแม่หนึ่งมาแล้ว เอาแตนกับมี่บันพี่น้อง แมวเห็นแตนตัวหนึ่ง เอาไปแล้ว นี่ข้างหน้านี่เป็นขาว ลูกสีขาวนะคะ ที่เห็นเหลืองนวลนั่นนะโตมาจะเป็นสีขาว ตัวนี้ดูห่วงห่วงเนาะ สรุปแล้วลูกใครนะนี่ อากาศร้อนลูกเป็ดก็สะบักสะบอมเนาะนิดนึงทุกคน ขอดูลูกหน่อยนะ อย่าห่วง อย่าแหบค่อยเด้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่แอลก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ได้ชมกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม สับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ